อย่างเดียว ทุกจุดทุกหม่องเรียบร้อยปลอดภัย คุณตุ๊กโสสตาร์ ตกใจหลายๆ ขอเชิญโชคอนันต์
35 45 75 นะครับ โชคอนันต์
ไป
ไปลูกไป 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 ที่นี่เลยนะครับ สวยงามมากๆ นะครับ การเดินทางนะครับ โชคอนันต์นะครับ การเดินทางดีมากๆ เนียบมากๆ นะครับ จังหวะแรกนะครับ โชคอนันต์นะครับ บินดี บินจำๆ เลยนะครับ บินจำๆ ฟ้าเลยนะครับ โชคอนันต์นะครับ ล่างไปลูกล่างไป
400 หลายๆ เติบ 450 พุ้นล่ะ ข้อยคิดว่า
เรียกเลยครับ
400 ครับ หลายเติบ
โชคอนันต์นะครับ บินได้จำๆ เลยนะครับ เทพบรรลุมื้อนี้นะครับ
ถือว่าสุดยอดมากๆ นะครับ ต้องจูบนะครับ
สมกับเทพบรรลุมาแต่เช้าอยู่ครับมื้อนี้นะครับ โอ้ย นี่ครับ
เจ้าของบั้งไฟ
ไหนครับ เจ้าของบั้งไฟบอกกันนะ นี่นะครับ เจ้าของบั้งไฟนะครับ โชคอนันต์นะครับ เดี๋ยวขอจะดูนะ
ติดต่อเข้ามาได้ เหลืออีกเยอะ
โอ้ย สุดยอดนะครับ เบามากๆ นะครับพี่น้องครับ โชคอนันต์นะครับ
ช่องไหนครับ
ช่องไอช่องสุรักษ์ใจเกินร้อยครับ
โอเคครับ เดี๋ยวผมไปติดตาม
ฝากกันฝากกันได้ สุรักษ์ใจเกินร้อยนะครับมื้อนี้นะครับ เบามากๆ นะครับ โชคอนันต์นะครับ
290 ผ่าน ข้างบนนะครับ ข้างบนนะครับ ตลออยู่วันหนึ่งหวกเต้าหก
เบามากๆ นะครับ
การฝากแจ้งนะพี่น้องเบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปเห็นตลออยู่ ผู้บ่เห็นบางวันกำกับเป็นงงเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะลุกมา
เบามากๆ นะครับ
มันได้กล้องอยู่ไหม มันไม่เบียดหรอก มันไม่เบียดทางเบิ่งครับ
โชคอนันต์นะครับ เบามากๆ นะครับ
ดีเบาดี 45 50 ผ่าน
สบายมากนะครับพี่น้องครับ โชคอนันต์
60 ผ่านหวานได้ต้องไหมหวาน ได้อยู่ใช่ไหม โอเค ตาหวานเดินออกไปทางโค้งนะครับ ทางนี้ไปพอวิด แต่ว่ากับพ่อได้เยอะ ติดตกกับติดตาหวานถูกแล้ว 80 ผ่าน
80 ผ่านนะครับ
415 วินาที
ครับรถเข้ามานะครับ 90 ผ่าน
สวยงามมากๆนะครับ90ผ่านไปแล้วนะครับปลายไม้แล้วนะครับปลายไม้สูงแล้วนะครับ
400 พอดี